มีความหมายคล้ายกับเสียสละเพื่อส่วนรวมหมายถึงว่า เป็นคนที่มีจิตใจที่พร้อมจะทำงานให้กับส่วนรวมอะค่ะโดยจิตอาสาจะต้องไม่หวังผลตอบแทนเป็นหลักนะคะไม่ยึดที่ตัวเงินค่ะแต่ว่าเอาใจเข้ามาทำงาน
แค่นั้นฮะโอ้ขอบคุณครับเข้าใจแล้ว
ทนแดดทนฝน พี่ตีทนแดดทนฝน
ผมเป็นห่วงภรรยาท่านจังเลยครับ แล้วเป็นห่วงพี่เอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหม
เอาอยู่ครับผมอยู่แล้ว
เอาอยู่นะโอเคโอเคครับ คุณสมบัติต่างๆเหล่านี้จะเป็นกรอบกั้นความกังวลห่วงใยของท่านให้เดินไปข้างหน้าได้ลองช่วยกันกำหนดเพิ่มเติมครับเท่านี้พอหรือยังครับบุคคลที่ท่านจะมอบหมายความไว้วางใจให้เขาหลังจากที่มีการจัดตั้งและมีการเลือกคณะกรรมการฮะ ความรู้ความสามารถสำคัญมากครับใช่ใช่ อันนี้ ขอบคุณครับเชิญครับพี่
รักษาผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนครับ
รักษาผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนโอเคครับชัดเจนมาก ส่วนตน โอเคนะฮะ ครับเชิญครับเชิญครับข้อความใดที่ตกไปเห็นควรจะกำหนดมาให้ชัดเจน ซื่อสัตย์โปร่งใสซื่อสัตย์มีนะครับเพิ่มโปร่งใสโปร่งใสกับการตรวจสอบ โอเคเอาไม่เป็นไรเราเพิ่มไปในใจกลุ่มเชิญครับเชิญครับเชิญฮะ ทั้งหมดที่ว่ามาถูกแต่ว่า
ที่สำคัญที่สุดคือตรงเวลา
โอ้โห
ต่อเวลา
อ๋อใช่
หา
เดี๋ยวฝั่งนู้นกับฝั่งนี้มีอะไรกันหรือเปล่าฮะ
พี่กับลูกน้อง
ตรงเวลา
ถูกต้องครับ
นะแต่ทำไมรู้สึกเหมือน
ต่อหน้าที่
ต่อหน้าที่
ถ้าไม่มีหน้าที่มันก็ตรงเวลาไม่ได้
ตรงเวลาต่อหน้าที่
อาจารย์ฮะโปร่งใสไม่เอาได้ไหมฮะ
ฮะ
โปร่งใสไม่เอาได้ไหม
ด้วยเหตุผลอะไรครับ
เพราะว่าบางครั้งเขาโปร่งใสผมได้ฟังมาเยอะแล้วฟังจนแน่นหูแล้วโปร่งใสเนี่ยเปลี่ยนใหม่ได้ไหมฮะ
อ่า เป็น
เปลี่ยนเป็น มันอะไรนะ
โปร่งใจเหรอ
มันหลักฐานเพียงพออะไรอย่างเงี้ยฮะไอ้โปร่งใสฟังมาเยอะแล้วแน่นหูไปหมดแล้วตั้งแต่ FML อยู่บ้านแล้วเขาโปร่งใสเนี่ยฮะ เปลี่ยนใหม่ได้ไหมฮะโปร่งใสไม่เอาฮะ
ไม่เอา
เสียวฮะ เสียว
อายุป่านนี้ยังเสียวอีกนะ ธรรมดาธรรมดา เจ้าของ ข้อเสนอปรับไหมฮะโปร่งใสซึ่งผมก็เห็นว่าเป็นคำที่อธิบายได้นะก็อธิบายได้นะโอเคขอไว้นะพี่นะขอไว้ โอเคโอเคโอเคขอไว้นะครับ เราทวนดูนะครับ ประวัติ ย้อนหลัง เอ๊ะเดี๋ยวมันมีคำโบราณพูดเรื่อง
ไม่เอาผมไม่อยากได้คำว่าโปร่งใสอะครับ
มีคำโบราณพูดเรื่องประวัติว่าไงนะอะไรนะ ที่ประวัติดีก็จะ หมายความรวมถึงเป็นคนดีได้ มีท่านนึกออกไหมฮะ คำโบราณนึกไม่ออกไม่เป็นไรอ่ะ เพราะผมก็นึกไม่ออกเลยนะ <laughs> ซื่อสัตย์ เอ๊ะถ้าผมคิดตามนะครับเดี๋ยวท่านช่วยนะฮะเพราะเรากำลังช่วยกำหนดคุณสมบัติแล้วหลักสูตรนี้อาจจะเป็นหลักสูตรแรกก็ได้ที่ช่วยชุมชนในการที่ให้ข้อมูลให้ กับผู้บุคคลผู้ที่จะสมัครคณะกรรมการเนี่ยกรอกข้อมูลมาเลย ขอให้ท่านช่วยออกแบบข้อมูลผมไม่แน่ใจผมไม่ได้คุยกับผู้บริหารการแข่งว่ามีแบบกรอกข้อมูลของผู้สมัครเป็นคณะกรรมการหรือไม่ เอาเถอะถ้ามีก็ไม่เป็นไรแต่เรากำลังจะช่วยกันเพิ่มข้อมูลให้กับแบบกรอกผู้สมัครเป็นคณะกรรมการของการแข่งให้มีข้อมูลดังต่อไปนี้หนึ่งประวัติ อันนี้พอมองออกว่าท่านอายุเท่าไหร่ เกิดที่ไหน ทำงานอะไรมาบ้างอันนี้ก็คงเป็นช่อง ว่างที่ให้ท่านกรอกได้สำหรับบุคคลที่ต้องการสมัครนะครับ ซื่อสัตย์ ท่านจะให้เขาอธิบายคุณสมบัตินี้ยังไงครับ
อะไรนะฮะ
คำว่าซื่อสัตย์ ในแบบฟอร์มจะให้เขากรอกอะไรฮะ สมมติ เมื่อเช้าเพิ่งอ่านแท็กซี่เก็บ โน้ตบุ๊ก
โอ้
ใช่ไหม
ผมเก็บได้ผมไม่คืนผมขับแท็กซี่
เก็บท่านเก็บได้คืนไหม
ไม่คืนนะ
ไม่คืน
เพราะผมไม่ได้ขโมยเขาอะเขาทำหล่นแล้วผมเองอะทำไม ไม่ขโมยอะ
สมมติเป็นผมนะท่านเห็นด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ สมมติเป็นผมท่านกำหนดคุณสมบัติผมก็จะให้กรอกว่าให้ผู้สมัครยกตัวอย่างมาหนึ่งตัวอย่างที่แสดงความซื่อสัตย์ของท่าน ที่ผ่านมา ผมยกเลยเมื่อเช้าอ่านว่า แท็กซี่ไม่ใช่แท็กซี่ดิผู้โดยสารลืมโน้ตบุ๊กไว้ในแท็กซี่ แล้วเดินเข้าไปในร้านพอถึงร้านนึกได้เพราะมันโล่งๆรีบกลับมาปรากฏว่าแท็กซี่ออกไปเสียแล้วถามมอเตอร์ไซค์รับจ้างมอเตอร์ไซค์รับจ้างบอกว่าแท็กซี่เมื่อส่งคนนี้แล้วมีผู้โดยสารต่างชาติอีก3คนขึ้นแล้วก็ไปแล้ว สักพักหนึ่งโรงเรียนลูกของเขา โรงเรียนลูกของคนที่ลืมโน้ตบุ๊กอะโทรมาหา ว่าไงนะ เหตุการณ์อยู่ในเหตุการณ์ไหมฮะ
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
โทรมาหาเขามีใบเสร็จค่าเทอม ของโรงเรียนนี้เขาไปโทรไปที่โรงเรียนโรงเรียนก็บอกว่าก็ไม่ได้ใช้อะไรก็บอกว่ามันใบเสร็จเนี่ยมันอยู่ในกระเป๋าโน้ตบุ๊กเขาอยากจะคืนโน้ตบุ๊ก จะไปที่โรงเรียนโรงเรียนก็โทรมาหาคุณแม่ซึ่งเป็นเจ้าของโน้ตบุ๊ก ไปไปมาๆก็คือได้โน้ตบุ๊กคืนนะครับ
ก็ตบมือแท็กซี่ครับ
เรา ฮะ
ตบมือแท็กซี่
ยกตัวอย่างว่า ถ้าท่านกำหนดแบบฟอร์มในชุมชนของท่าน4ชุมชนนะครับเพื่อพิสูจน์ความซื่อสัตย์ท่านก็ให้เขาเขียนเหตุการณ์มา1เหตุการณ์ที่ เล่า เรื่องความซื่อสัตย์ของเขาขึ้นมา ทีนี้ อันนี้เล่าแลกเปลี่ยนกันนะใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่รู้ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเรื่องเล่าล่ะ ท่านจะพิจารณายังไงก็สุดแต่ท่านแต่ว่าความคิดผมคิดว่าตลอด คนที่จะเป็นผู้นำประมาณ 40-50 ปีนี่นะน่าจะมีตัวอย่างของความซื่อสัตย์ที่สามารถเล่าได้เราก็นำตัวอย่างนี้มาประกอบคุณสมบัติที่2อันที่3โปร่งใส เดี๋ยวไปรวมกับ ตรวจสอบได้ก็แล้วกัน เห็นแก่เงินหรือไม่ อันนี้ให้เขากรอกอะไรนะ ฮะ
มันคือค่าความผลประโยชน์ในการทำงานครับ
โอเค ยกตัวอย่างในชีวิตจริงมาหนึ่งตัวอย่างว่าคุณเป็นคนไม่เห็นแก่เงิน
เห็นนะเห็น
เห็นไหม
เห็นนะเห็นเงินเห็นตรงนั้นนะ
ขอยกโอเคมีตัวอย่างขอบคุณครับคุณวงกฎทิพย์เชิญนะเชิญขออนุญาต
ชื่อพอซะด้วยนะ
แม่ส่งมือให้จับผมไม่ได้จับขอโทษทีนะครับ
เคยค่ะรับรีดผ้าค่ะ แล้วทีนี้ลูกค้าเอา สร้อยทอง2 บาท ไว้ในกระเป๋าอะค่ะ ก็เลย พอรีดผ้ามีล้วงกระเป๋า อุ๊ยใส่เลยค่ะ ดีใจมากเลยได้ทอง2 บาท พอยังไม่ทันจะรีดเสร็จเลยค่ะรีบเดินเอาไปคืนให้เขา ด้วยความว่าถ้าเกิดถ้าเขา หายไปคงเสียดายน่าดูเลย ก็เลยเอาไปคืนเขาอะค่ะ
แล้วไม่ตบมือเขาหน่อยละครับตบมือเขาหน่อย
ขอบคุณคุณวงกฎทิพย์มาก เนี่ยเหตุการณ์อย่างเงี้ยครับเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันมีปรากฏในชีวิตของทุกคน ท่าน อาจจะเป็นนิมิตหมายใหม่ของการเคหะก็ได้ กรอก ข้อมูลเหล่านี้ลงในแบบใบสมัครของการเป็นคณะกรรมการ นิติบุคคลชุมชนการเคหะลงไปว่าท่านมีเหตุการณ์ใดอันนี้เฉพาะพวกเรากำหนดกันนะครับว่ามีเหตุการณ์ใดยกตัวอย่างไม่เห็นแก่เงินเมื่อสักครู่นี้โอ้โห คนที่ได้รับคืนนี่ดีใจอยากจะกราบขอบคุณสัก10 20 30 50 ครั้งถ้าท่านคงเข้าใจสถานการณ์ของทรัพย์สินของท่านลืมไป นะครับแล้วได้คืนนะครับตรงนี้คือความสุขใจแล้วท่านรู้สึกสมมติ เป็นท่านนะท่านจะรู้สึกกับเขาอย่างไร ผมว่าตรงนี้คือความรู้สึกที่มั่นคงถาวรเลยผู้หญิงคนนี้ชายคนนี้กับเราเนี่ยรู้สึกที่ยกย่องเชิดชูให้เกียรติสนับสนุนไว้วางใจเชื่อใจ ทุกอย่างที่มีให้กับเขานะครับ จิตอาสา อันนี้โอ้โหน่าจะเยอะมาก แล้วน่าจะมีช่องกรอกสัก3ช่อง หมายถึงว่า3บรรทัดเนี่ยนะฮะ ท่านมีประสบการณ์ที่แสดงถึงความเป็นคนที่มีจิตอาสาอย่างไร1 2 3กรอกมาเลยครับ ผมขออนุญาตสุ่มตัวอย่างผมมั่นใจว่าทุกคนในห้องนี้มี ผมสุ่มจิตอาสาเป็นตัวอย่างที่ พี่เชนได้ไหมพี่เชนได้ไหม จิตอาสาเอาไหมเคยมีจิตอาสาแสดงอะไรให้เห็นโอเคครับเชิญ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 ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เอา
จิตอาสาก็เป็นผมเป็นอพวรอยู่เขตบางขุนเทียนครับ อาสาสมัครฝ่ายป้องกันไฟฝ่ายพลเรือนครับ ก็ไปช่วยคนเจ็บก็ถูกรถชนนะครับ ที่แสมดำอะครับ รถมอเตอร์ไซค์ชนกันนะฮะ ชนกันแล้วก็คนเจ็บนอนอยู่กลางถนนนะครับ ก็ไปปฐมพยาบาลนะฮะ พวกมีพวกมาช่วยกันปฐมพยาบาลนะครับ4 คนนะครับ มีการไปปฐมพยาบาลกัน ขาหักก็เอา ไอ้มาดามขาครับพันขาไว้ไม่ให้ขามันกระดุกกระดิก ครับแล้วก็ มีรถพาไปส่งโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลที่เขาต้องมีจิตที่จะไปอะครับ ต้องถามคนเจ็บด้วยนะครับว่าจะไปโรงพยาบาลหรือเปล่า ถ้าไปเราก็เอาไปส่งโรงพยาบาลที่เขาจะไปอะครับ แต่ถ้าเขาไม่ไปก็แล้วแต่เขาครับ ครับผมขอบคุณครับ
นี่สุ่มใครก็ได้ตัวอย่าง เพราะว่ามีอยู่ในตัวคนเป็นปกติสำหรับการเป็นผู้นำวันนี้ทราบว่าคัดผู้นำมาแล้วเห็นไหมครับช่องกรอกประวัติต่างๆเหล่านี้จะถูกกรอกออกมาเลย ถ้าใครไม่สามารถกรอกประวัติได้ครบถ้วนก็เราก็ระบุว่าขาดคุณสมบัติในการสมัครเป็นคณะกรรมการโอ้เท่นะผมว่าท่านกำหนดอย่างนี้ได้เท่มากเพราะว่าเราเป็นห่วงเรื่องตัวบุคคลกันเป็นเรื่องใหญ่
มีข้อครับ
ฮะ
ข้อสุดท้ายเลยนะครับ
ครับ
จิตอาสาอย่านั่งหลับตาช่วยก็พอแล้วครับ
จิตอาสาอย่านั่งหลับตา
อย่านั่งหลับตาช่วยใช้นั่งสมาธิเอามันใช้ไม่ได้นะครับ
ช่วย <laughs> แกหมายความว่าไงไม่รู้แต่ผมเข้าใจก็แล้วกันนะ <laughs> คือผมเริ่มปรับตัวให้เข้าใจแกง่ายแล้วตอนนี้ <laughs> เท่มากเท่มากเท่มากครับ เอาลูกบ้านตรวจสอบได้นี่จะยากไหมหาข้อมูลยากไหม
ไม่ยากครับไม่ยาก
ยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยาก เป็นคนที่ตรวจสอบได้ ระบุอะไรดีฮะเป็นคนตรวจสอบได้
เมียสองไหมลูกกี่บ้านเมียกี่คนอะไร
อ๋ เออใช่ใช่ให้ระบุจำนวนสามีหรือภรรยาออกมา
ไหวไหมอะไรนี่ก็พอแล้วอาจารย์
ไม่รู้เดี๋ยวต้องคณะตั้งคณะมาพิจารณาอีกทีนะครับไอ้นี่ว่ากันคร่าวๆแต่ว่าเอาอย่างนี้ครับเอางี้ครับคือผมคิดว่าตรงนี้จะทำให้สิ่งที่ท่านกังวลใจเนี่ยสามารถแก้ไปได้แล้วดีมากด้วย คงต้องมีคณะกำหนดคุณสมบัติของกรรมการชุมชนเราทั้ง4ชุมชนนะครับทั้ง4ชุมชน ทั้งนี้เพื่อที่จะให้เป็นการกรอง คนผู้นำในชั้นต้นก่อนแต่ว่าไอ้ตรงนี้มันต้องผ่านพวกเราส่วนรวมให้เห็นด้วยกันนะครับไม่ใช่ว่าเรากำหนดเพื่อกีดกันใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้นะครับผมคิดว่าอย่างนั้นต้องเป็นแบบฟอร์มที่ท่านกำหนดแล้วผ่านส่วนรวมของทั้งชุมชนว่าอ้าวเห็นด้วยนะใช้แบบฟอร์มเนี้ยให้มีการสมัคร หรือว่าจะทำให้ ไม่มีใครสมัครเลยก็ไม่รู้แฮะ
อาจารย์ครับ
ใช่ไหมเนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ย
นิดเดียวครับแล้วผม
ครับครับ
ในแต่ละชุมชนแต่ละชุมชนก็ตามนะครับ
ครับครับ
การจะทำอะไรก็ตามแต่ละอย่าง
ครับ
จะต้องอยู่ที่ค่าของคำว่า ลูกบ้านของพวกท่าน
ครับ
ทราบข่าวหรือไม่
ใช่
พวกท่านจะต้องมาประกาศพวกท่าน มีเสียงตามสาย
ครับ
พวกท่านมีโฟน
ครับ
พวกท่านมีบอร์ด
ครับ
ใช้ปัญหาอะไรไม่ได้
ครับ
แต่พวกท่านจะต้องใช้เสียงตามสายครับ
ครับ
ไม่ใช่ เงียบ ถูกไหมครับพวกท่าน
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
ครับ
พวกท่านจะต้องมีความประชาสัมพันธ์ที่ดี
ครับ
หมายความว่าท่านจะต้องประกาศให้ลูกบ้านได้ทราบครับว่า วันนี้หรืออีกอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
จะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ไม่ใช่เก็บไว้ให้รู้แต่เฉพาะกลุ่มครับ
ครับ
เท่านั้น
ครับ
แล้วจบ
ครับ โอเคนะ แล้วเดี๋ยวค่อยคุยในรายละเอียดกันนะครับว่ามันจะนำสู่การปฏิบัติได้หรือไม่อย่างไรนะครับช่วงแรกของช่วงบ่ายผมคิดว่าคงจะคุยกับท่านเพียงเท่านี้เดี๋ยวท่านพักแล้ว กลับเข้ามาเดี๋ยวเราจะว่ากันใหม่ ในรายละเอียดนะครับก่อนพัก <laughs> เมื่อช่วงแรกเราปรบมือแบบผู้นำกันเนาะ3 ครั้ง3 ยก แล้วบอกชื่อชุมชนของท่านผมว่ามันเป็นความคึกคักดีนะครับอ่ะเราลองใช้ความคึกคักตรงนี้ก่อนที่จะพักนะครับผมนับนะครับแล้วท่านลองนับเป๊ะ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 แล้วก็บอกชื่อชุมชนนะครับเอาพร้อม1 2 3เชิญครับ15 นาทีครับเชิญครับเชิญครับ